บุ๋มก็เอาบรรยากาศเช้านี้มาให้ดูอ่ะทุกคนทำบุญค่ะทำบุญ ทำบุญออฟฟิศน้องนุก ก็ช่วงเช้าเนาะก็เป็นการพิธีทางสงฆ์แล้วก็พอเสร็จจากพิธีนี้ก็เป็นพราหมณ์อะค่ะ เห็นแล้วแบบอบอุ่นน่ะเห็นแล้วแบบดีใจอ่ะพูดแล้วพูดอีก ถ้าใครได้ติดตามน้องตั้งแต่แรกๆนะทุกคนจะปลื้มใจกับเขามากทั้งน้องนุกน้องปายด้วยเราติดตามเขาตั้งแต่เขายังไม่มีอะไรอ่ะโหยังไม่มีอะไรเลยไม่มีเงินซื้อข้าวกินแบบกินมาม่าจนตัวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ถ้าใครอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วมาถึงปัจจุบันเนี้ยจะเห็นแล้วเออยิ้มตามดีใจแทนน้องๆแล้วแบบว่า เออเราก็ติดตามเขามานานเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าตัวเองจะติดตามศิลปินได้นานขนาดนี้ ก็ไม่รู้จะอีกนานเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ก็แบบ ยังรักและเอ็นดูน้องทั้งสองคนตลอด อืมน่ารักดีใจกับน้องจริงๆ
เออย้าย ย้าย
ไอ้ไอ้โตขนมยังที่มันขายนี่ ขอส่วนหนึ่งงานเป็นสักพักเลยเด้อจริงแล้วว่า
เรื่องเรื่องเรื่อง เหลือเยอะเหลือเยอะ
งานเดี๋ยวจะเบิ่งน้ำเพิ่นดอก
พี่พี่พี่ก๊อตพี่ก๊อต
ไปแจกแม่เขานะไปแจกแม่เขา
ย้าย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 ไปเลย
ไปพูดพ่อไปพูด
ไม่วัน
ไม่ ใช่ทีเดียว ทีเดียวเสร็จแล้วก็ไปบวงสรวงจบเนี่ย บวงสรวงต้ององค์บวงสรวงข้างล่างไง ใช่ใช่เสร็จเนี่ยก็ไปบวงสรวงเลย ที่บอกว่า เขาบอกไปบวงสรวงเสร็จก็มี พระมอบมอบช่อ ช่ออะไรที่อย่างช่อดอกไม้ พอจบจบเนี่ยมอบในห้องเนี่ยห้องที่พระอยู่ พอมอบเสร็จก็มีรถแห่ยาวเลย มาเต้นกันเลย ไม่ไม่พวกเราออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกออกไลฟ์ด้วยเจ็ดสิบสองร้อยคุณ ผมได้อยู่คุณ อืมเดี๋ยวคุณคุณไปรอตอนบวงสรวง
ชุดนั้นมาก่อน
อ๋ออยากได้ออกไลฟ์เลย
วันนี้เสียงความถวาย
มีเลนระยะเอ้ยใช้นั่นแหละเผื่อไว้เจาะ
พ่อไปแหวนำว่างนำกับนำ
ใช่ใช่
บอกว่าต่ำข้างไหน
จะมีถวายนี่นะ ถวายถวายสังฆทาน
ถวายไปเลย
เนี่ย หวานเมืองสิงห์ เฮ้ยพอดีครับผมอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างหลังข้างหลังที่มีกล่อง ใช่ ตอนนี้
เป็นถวายกับตาวะ แม่บ่ถวายกับตาบ่ ไม่เป็นถวายอย่างนี้กับตัวนี้ เขาจะคิดตัวนี้
มันจะเลี้ยงตังค์
อ่าต้นต้นในกล่องนั้นใช่ไหม
วันนี้มา
ก็เนี่ยด้วยน้ำด้วยน้ำด้วย
ทำบุญบ้าง กี่เสือ คุณมาเปลี่ยนกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมไปทำพลอย คุณมันพิเศษ โอ้ถ่ายรูปหันหน้า หัน เฮ้ยหันหน้าทางนี้แล้วคุณแม่ถ่ายรูป